หลังจากไม้สวนกลับไปแล้วเนี่ยก็จะกลับไปเอาซาเล้งเรานะครับแต่มันมีเหตุการณ์ที่ให้พี่นุเนี่ยไปไม่ได้พี่นุก็เลยทำคอนเทนต์ใหม่อะไรที่ทำได้พี่นุก็เลยแบบอยากขับสกูตเตอร์ข้ามจังหวัด อย่างแรงอะ วันนี้เราก็จะลองเอารถของเราเนี่ยไป test กันนะครับ สวัสดีครับทุกคนตั้งแต่เราไปบ้านไม้สวนมานะครับแล้วก็กลับมาพาไม้สวนมาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยตอนแรกพี่นุกะว่าหลังจากไม้สวนกลับไปแล้วเนี่ยก็จะกลับไปเอาซาเล้งเรานะครับแต่มันมีเหตุการณ์ที่ให้พี่นุเนี่ยไปไม่ได้ก็คือพี่เติ้ลนะครับ ป่วยหนักเลยนะครับตอนนี้นอนโรงพยาบาลนะครับทำให้พี่นุเนี่ยไม่สามารถไปกับพี่เติ้ลได้ก็เลยต้องปรับคอนเทนต์ใหม่ที่จะทำอย่างอื่นนะครับยังไม่ต้องรอพี่เติ้ลเพราะว่าซาเล้งเนี่ยเดี๋ยวรอพี่เติ้ลดีกว่าให้พี่เติ้ลหายดีแล้วเดี๋ยวค่อยไปกันนะครับ
ไอ้เติ้ล
ยัง
ยังเหรอ
ไม่ตายเฮ้ยแต่เติ้ลไม่อยู่น้องชายเขาอยู่นี่เฮ้ยน้องเป็นไงบ้างถามอาการ
ไอ้
พี่เติ้ล เดี๋ยวยัง พี่เติ้ล
ยังไม่ตาย
เอาเหรอ
เป็นไงบ้างพี่เติ้ลอาการเป็นไงบ้าง
ครับ ก็เกือบแล้วพี่
เกือบอะไร
เกือบดีขึ้นเกือบดีขึ้น
เกือบอ๋อ
เกือบหาย
เฮ้ยเดี๋ยวโทรหาพี่เติ้ลสักนิดนึงดีกว่า
เกือบหาย
พี่เติ้ลเนี่ยอยากไปไม่ได้เราจะให้พี่เติ้ลพักก่อนพี่นุก็เลยทำคอนเทนต์ใหม่อะไรที่ทำได้พี่นุก็เลยแบบโหวตไปที่ชุมชนบน YouTube นะครับก็คืออยากให้พี่นุเนี่ยเอารถอะไรออกไปเที่ยวในรอบหน้านะครับก็จะมีมอเตอร์ไซค์แล้วก็จักรยานหรือว่าจะให้เดินแล้วก็สกูตเตอร์ไฟฟ้าปรากฏว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยถูกโหวตมาถึง 70% นะครับจากคะแนนโหวตเป็นแสน นะครับดังนั้นวันนี้เราก็เลยแบบว่าจะมาหาซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าแต่เดี๋ยว
หมดคิวแล้วไป
ไม่เดี๋ยวดิโทรหาพี่เติ้ลซะหน่อยนึง
อ๋ อ
เดี๋ยวเราอัปเดตอาการของพี่เติ้ลให้ทุกคนได้ดูกันไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราโทรหาพี่เติ้ลเลยดีกว่าไม่รู้ว่าหลับหรือเปล่านะครับ
อุ้ย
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 เติ้ลเป็นไงบ้างเพื่อน
ดูดิ ฝ้าเลยพี่ดูดิหน้าขาว
โทรศัพท์มันไม่ค่อยดี
อ๋อ
น้องมึงจะคุยด้วยนะ
สวัสดีครับพี่
ฮะ อัปเดตอาการหน่อยเป็นไงดิ
เฮ้ยเติ้ลพูดไม่ได้แล้วเหรอ
เป็นไงอัปเดตอาการหน่อยอยากจะให้ FC ให้กำลังใจพี่เติ้ลไง ไหวเปล่าถ่ายคลิปอยู่
อะไรนะ
อ๋อมาแล้วเสียงมาแล้วครับเมื่อกี้นอนทับสายโทรศัพท์อยู่ <laughs> อาการเป็นไงบ้างอัปเดตอาการให้แฟนๆหน่อย
ตอนรอฟังผล พรุ่งนี้
อ๋อรอฟังผลพรุ่งนี้แล้วยังไงพยาบาล
ไม่มาวันนี้ตอนรอดูตอนเย็นก่อนมาหรือเปล่าแฟนกูที่ดูแลอยู่
อ๋อนี่ <laughs> โอเคก็ขอให้พี่เติ้ลหายเร็วนะครับตอนแรกว่าจะไปเอาซาเล้งตอนนี้ยังไปไม่ได้เนาะให้พี่เติ้ลพักก่อน
อุ้ยออกสื่ออ่ะ
นะครับโอเคเดี๋ยวให้พี่เติ้ลพักผ่อนก่อนละกันโอเคแค่นี้แหละพักผ่อน เราต้องให้พี่เติ้ลพักผ่อนก่อนจริงพี่นุก็ไปเยี่ยมพี่เติ้ลทุกวันนะครับแต่ว่าตอนนี้พี่เติ้ลก็เหมือน
ใช่
นั่นแหละก็สรุปแล้วล่ะก็คือต้องเปลี่ยนคอนเทนต์ที่ว่าจะไปเอาซาเล้งใช่ป่ะ
ใช่
แล้วคราวนี้ก็โหวตสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเยอะที่สุดเลยพี่นุก็เลยต้องหาข้อมูลก็ถามพี่วานเลยพี่วานที่ไหนมีสกูตเตอร์ไฟฟ้าขายในเชียงใหม่ก็เลยได้มาเจอที่นี่เลยครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านสกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ท็อปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ต้องมาปรึกษาพี่ท็อปเลยพี่วานแนะนำผมมาถ้าเรื่องสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยที่เชียงใหม่ต้องมาหาพี่เลย
ได้เลยครับ ทั้งขายทั้งเช่าเนาะ
คือผมบอกก่อนคือผมเนี่ยอยากขับสกูตเตอร์ข้ามจังหวัด จากเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอน
ประมาณกี่กิโลครับ 200เนาะไซส์ประมาณนี้ผมแนะนำว่าที่จริงก็ได้ตั้งแต่คันเล็กนะครับ
น่าจะประมาณ200กว่าโล
แต่ว่าถ้าเราเอาเน้นปีนดอยหนักๆ แล้วก็มีเบรกไฟฟ้าแน่นๆเนี่ย แนะนำตัวใหญ่นิดนึง
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมให้พี่พูดสเปคคร่าวๆกับความเหมาะสมทีละคันเลยเพราะว่าคนดูจะได้รู้ด้วยเผื่อเขาอยากได้
ได้ครับ อย่างตัวเล็กเนี่ยผมจะแนะนำที่สูงประมาณสัก170 165ใช่แต่จะมีเล็กกว่านี้นะครับแต่ถ้าเน้นปีนดอยจะต้องใช้2มอเตอร์แบบนี้ครับ
ตัวนี้เรียกตัวเล็กนะตัวเล็ก ครับ อ๋อนี่คือ2มอเตอร์นะ
ครับ มอเตอร์ข้างละ 1,600 วัตต์เนาะ2 มอเตอร์ก็
โอเค
3,200 แต่ว่าความเร็วเนี่ยจะได้ประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ torque หรือว่าแรงต้นเนี่ยค่อนข้างจะสูง
ครับ
ปีนดอยได้ 2 รุ่นนี้จะเหมือนกันแต่ต่างกันที่ step ของโช้คหน้า
อ๋อ
จะมีเรื่องของความแข็งหรือเรื่อง แล้วก็เรื่องของความนุ่ม
อ๋ออันนี้จะนุ่มกว่า
ครับ ไม่สะท้านขาเวลาเรายืนนานๆ
รับน้ำหนักกี่กิโลครับ
จริงๆแล้วสเปคเนี่ยที่มาจากโรงงานรับได้ไม่เกิน200 กิโลครับ
ถ้าเป็นคนนี่ก็ขึ้นได้สบายอยู่แล้ว
ขึ้นได้ครับพี่วานก็ได้
แล้วตัวนี้ ชาร์จหนึ่งทีวิ่งได้กี่กิโลครับตัวแรก
80 ถึง 100 กิโลเมตร
เนี่ยนะ
ต่อการชาร์จนะครับแต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะการขี่ของเรา
โอ้โห อ๋อ
โหลดอีกเนินอีก และก็การบิดอีกเทียบกับน้ำมัน 1 ลิตร เหมือนกัน
อ๋อ แล้วสเปคมันตัวนี้เหมือนกันเลยนะ
เหมือนกันเลย ครับ แต่ต่างกันที่โช้คหน้า
200กิโลขึ้นได้เลยแล้วก็ไปได้ประมาณ80กิโล
ประเมินที่ 80 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชาร์จนะครับ
โอ้ โอเคข้ามมาดูรุ่นใหญ่ขึ้นมานิดนึง
โอเคครับ อยากขึ้นมานิดนึงจะเป็นตัวนี้ครับ โช้คหน้าเป็น upside down เนี่ย ตัวนี้จะแรงขึ้นมานิดนึง มอเตอร์ลูกละ 2,800 วัตต์ ก็รวมกันแล้วก็ 5,000 กว่าวัตต์เลยตัวนี้ครับซึ่ง
ครับ
torque จะสูง ความเร็วต้นจะจัด ทีนี้เนินไหนก็ขึ้นได้หมด แต่พี่จะเชียร์คือเชียร์ตัวนี้ คือคอหน้าเขาจะแน่นนิดนึง เนื่องจากเป็น upside down พวกจับหรือพวกโดดเนินหรือหลุมเยอะๆเนี่ย ถ้าสายลุยเนี่ย แนะนำตัวนี้ครับ
แล้วตัวนี้ความเร็วเท่าไหร่พี่
ความเร็วสูงสุดเนาะประมาณ 95 ครับ
95โอ้โห
ประมาณนะครับ ประมาณแต่ว่า
เร็วมากนะขับมอเตอร์ไซค์นี่เร็วแล้วนะ
ถ้าน้ำหนักประมาณนี้ 90 นิดๆไหวอยู่ นะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ขับเร็วนะครับ ที่จริงแล้วอุปกรณ์
ครับ
safety เราต้องมีคือหมวกมีสนับ
ครับผม
นะครับให้ครบแล้วก็ขับขี่ให้ปลอดภัยคือขี่ในชุมชนอะความเร็วไว้ที่ 30 ก็พอ เพราะว่าเราใช้รถใช้ถนนร่วมกับผู้อื่นนะครับ
โอเคครับ
แต่ถ้าขี่คนเดียวขี่ในสวนขี่ในอะไรอันนี้แล้วแต่เราละแต่ safety ต้องมีครับ
อ่ะแล้วอย่างผมเนี่ยพี่แนะนำตัวไหนให้ผม
ตัวนี้เลย
ต้องตัวนี้เลยนะ
ใช่ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละสำหรับพี่นุที่น่าจะเป็นไปลุยนะครับ ขอลองหน่อยไหมพี่
ได้ครับ
ไปเดี๋ยวเราลองกันก่อนครับทุกคนแรงยกล้อเลยเปล่า
ผมลอง test ให้ดูก่อนเนาะนิดนึง
ครับ โอ้ อย่างแรงอะมาแล้วครับทุกคน
มากับมอไซค์ด้วย
โอ้โห โอ้ย ตัวนี้มันมีเกียร์มีอะไรไหมไม่มีใช่ปะ
มี 3เกียร์
มี3เกียร์
ครับมีโหมด eco มีเกียร์เนาะตัวใหม่พี่ปรับเป็นจอสีแล้วนะตัวใหม่ที่มานะฮะจะเป็นจอสีละ
เวลา ครับตัวนี้เป็นตัว test เนาะ
ครับ
เดี๋ยวลองนะ
เดี๋ยวหันหัวไปทางนู้น
มันจะยกหน้าไหมพี่ เอานะครับ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวโอ้ย นี่ยังแบบยังไม่ได้กดเลยแค่จึ๊กจึ๊กจึ๊กเองอะ
รับรองขึ้นเนินได้แน่นอน
มันนะพี่
โอ้โห คือถนนมันสั้นไง
งั้นเอาแบบมอเตอร์เดียวอ่ะอันนี้นุ่มขึ้นมานิดหนึ่ง
ลองมาดู
อ่ะ
พี่นุเทียบกับที่ไปห้างเป็นไงบ้าง
ฮะ
ที่ไป test ในห้าง
คนละเรื่องคนละเรื่อง
คนละเรื่องนะ
อันนั้นเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้เหมือนรถจริง
อันนี้มอเตอร์เดียว
ไปพี่วัน กดให้มิด อยากให้พี่วันล้มว่ะ มานี่ครับเดี๋ยวเอาอันใหม่เลยครับอันเมื่อกี้แค่ test ครับนี่แพ็คมาอย่างดีแต่เดี๋ยวต้องรอที่เขาประกอบให้แป๊บหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวรอตอนมันเสร็จเลยแล้วกันครับ โอเคครับทุกคนก็เมื่อมีสกูตเตอร์แล้วเราต้องมีสถานที่ที่เราจะไปนะพี่นุ๊กก็เคยคิดว่าเดี๋ยวเราจะขับสกูตเตอร์ไปหาพี่ชายเราคนหนึ่งซึ่งตอนนี้เขาอยู่ที่แม่ฮ่องสอนดังนั้นมันจะเป็นการขับสกูตเตอร์ข้ามจังหวัดนะครับจากเชียงใหม่เนี่ยไปแม่ฮ่องสอนแต่เดี๋ยวจะโทรหาพี่ชายพี่นุ๊กนิดนึงก็คือพี่แน่ออนทัวร์นะครับทำไมต้องไปหาพี่แน่เพราะว่าเขามีสาวๆเยอะพี่
ฝังตัวอยู่ที่นั่นมานานแล้วอยากไป
ฮะ ใช่เขาฝังตัวอยู่ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยทำคลิปอะไรพี่200
ใช่
EP
ใช่
แล้ว200 EP ยังไม่จบจะไปที่300 EP
ใช่มีผู้หญิงด้วย
แล้วมีผู้หญิงทุกคลิป
ชอบมาก
ดังนั้นเดี๋ยวผมจะไปแล้วคลิปนี้ไม่มีเติ้ลไง
ใช่โอกาสละมันเป็นโอกาสละ
<laughs> ก็เลยต้องไป นะเดี๋ยวโทรหาพี่แน่แล้วกันว่าบอกเขาว่าจะไปหาพี่แน่สักนิดนึงเราจะเป็นคนแรกเลยเปล่าที่แบบว่าขับสกูตเตอร์ข้ามจังหวัดอะไรเงี้ย
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แน่สวัสดีครับ
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
อยู่เชียงใหม่ครับพี่
อ๋อ
นะสนใจมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนไหมเนี่ยพี่อยู่แม่ฮ่องสอน
กำลังจะโทรไปหาพี่กำลังจะไปแล้วพี่
พอดีมากับนางเอกมากับพรีเซนเตอร์เดี๋ยวดูพรีเซนเตอร์ก่อน
ฮะอุ้ย
อีกแล้วเหรอ
present สาวๆ
อุ้ยนั่นไงกำลังจะถามเลยมีสาวไหม
อุ้ย สวัสดีครับผม
เอ๊ะเอามาทักทายเป็นภาษาปากกยอหน่อย
อ่ะ
โอเวอร์ชิปเปอร์ค่ะ
โอเคเอานิดเดียวพอพี่เอานิดเดียวพอแพนกล้องหนีแพนกล้องหนีเดี๋ยวผมไปถ่ายที่นู่นเองเลย
เดี๋ยวมีอีกสองคนมากำลังแต่งตัวมาอันนั้นคือแบบว่าไม่เคย
พี่วานไปวันนี้เลยไปตอนนี้เลยทันไหมเดี๋ยวคุยเรื่องธุระก่อนคือผมอยากทำคอนเทนต์แบบขับสกูตเตอร์ไฟฟ้าข้ามจังหวัดพี่
ไม่ไหวแล้ว
ได้
ผมเห็นพี่ขับมอเตอร์ไซค์ด้วยใช่ปะเดี๋ยวผมจะเอาไปแลกกับพี่ขับแต่พี่ต้องหาสาวๆให้ผมถ่ายคลิปนะ
ได้
พี่คือเนี่ยอันเนี้ยวันนี้ผมมาซื้อสกูตเตอร์พี่เนี่ย
คือบอกก่อนนะถ้ามาที่เนี่ยมันจะเป็นทางขึ้นเขาถ้าไม่แรงจริงนี่คือขึ้นไม่ไหวนะ
ถ้ารถไม่แรงจริงขึ้นเขาไม่ได้ขึ้นเขาได้ไหมพี่
มันจะของร้าน
ขึ้นได้แน่นอนครับเหลือๆครับ
นี่เจ้าของร้านเจ้าของร้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือเอายังไงก็ได้ให้ถึงสาวๆพี่ อ่ะ
จัดไปครับ
โอเคพี่อยู่อำเภออะไรนะ
แม่ฮ่องสอน
อำเภออะไรครับพี่
อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนครับ
จากตรงเชียงใหม่ไปนี่น่าจะสัก200กว่าโลเพราะปายก็100 โลแล้วอะ
ได้ ครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะมี
ถึงไหมพี่ไปได้ไหม
ไปได้ครับอยู่ที่ใจเลย
อยู่ที่ใจเอ้ยงั้นเดี๋ยวไปหาเดี๋ยววันที่ผมแจ้งอีกทีตอนนี้เดี๋ยวผมขอซื้อรถก่อนเดี๋ยวจะซื้อเลยนะเนี่ยเพื่อที่จะไปหาพี่เนี่ย
กะว่าซื้อกี่คัน
ก็คันก็ตอนนี้ผมคือขับไปคันเดียวเลยพี่
พี่ต้องมาซื้อมา5 คันจะขอของแถมสักคันเผื่อพี่ด้วย
อ๋อโอเคครับพี่นั้นเดี๋ยวรบกวนแค่นี้เดี๋ยวผมติดต่อเรื่องเดินทางพี่อีกทีนึง
ได้ครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกัน
โอเคครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้รถมาแล้วนะครับก็เมื่อคืนมันมืดเนาะเราก็ไม่ได้ test อะไรเยอะวันนี้เราก็จะลองเอารถของเราเนี่ยไป test กันนะครับก็มาดูรถกันก่อนสเปค 5,400 วัตต์อ่ะใช่ป่าวะ จำไม่ได้ละกี่วัตต์ไม่รู้ก็ให้มาก็ลองมาดูกันนี่นะครับหน้าตาก็ประมาณนี้เนาะนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปลอง test รถกันนะครับวันนี้อันนี้พี่เขาก็แถมเป็ดมาให้ด้วยนะครับจริงๆอ่ะพี่นุรู้อยู่ว่ามันไหวอ่ะเพราะว่าพี่เขาก็ไปลองกันมาเยอะแล้วแต่เราน่าจะลองฝึกขับในแบบของเราว่าเวลาเราขับขึ้นเนินลงเนินอ่ะมันจะพอได้ไหมหรือว่าติดขัดอะไรจะได้ปรึกษาพี่เขาก่อนที่จะออกเดินทางไกลนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับก็เป็นเส้นทางที่ไม่ไกลมากนะแต่ว่ามันก็มีเนินชันอยู่ให้ทดลองกันเราไปเลยดีกว่าเดี๋ยวร้อนแล้วมันสายนะครับไป เฮ้ยเดี๋ยวสายแล้วมันร้อนนะครับ นี่วันนี้เราก็มีนี่เลยอุปกรณ์ safety มาแล้วซึ่งตอนนี้อยากบอกว่าไอ้อุปกรณ์พวกนี้หายากมากเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาฮิตเซิร์ฟสเก็ตกันแล้วพวกอุปกรณ์พวกสนับเข่าสนับศอกมืออะไรเงี้ยหายากอันนี้พี่นุก็ไปได้ของเด็กมานะครับซึ่งมันก็น่าจะพอได้ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับเดี๋ยวหาซื้อใหม่แล้วก็มีหมวกกันน็อกเก่าๆของ
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์นะครับที่ไม่ได้ใช้นะครับเราก็จะเอาอันนี้มาใช้นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่โยจะตามถ่ายไปนะครับเพราะว่าพี่นุน่าจะถ่ายไม่ได้ไปกันเลยดีกว่าไป
หนึ่งสองไป
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับไปไหว้หลวงพ่อทันใจก็คือเดี๋ยวเราจะซื้อพวงมะลิไปด้วยนะครับอันนี้ก็ร้านเพื่อนของพี่โยเองนะครับพี่โยแนะนำมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาแบบเล็กๆพอครับไม่ได้แก้บนอะไรครับไปไหว้เฉยๆครับ
เล็กก็มีชุดไหว้ขอพรธรรมดา
ไหว้ขอพรธรรมดาครับ
จ้ะอันนี้ก็ชุดละ60
โอเค
บาท เป็นราคาในช่วงนี้อะจ้ะ
60 บาท นั้นเอาชุดหนึ่งครับ
จ้า
60 บาทนี่นะครับพวงละ6 บาทตอนนี้เนาะราคาแต่ละหน้าก็ไม่เหมือนกันนะครับถ้ามาเจอจังหวะดอกมะลิแพงก็อาจจะราคาสูงกว่านี้หรืออาจจะถูกกว่านี้ก็ได้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
10 พวงสำหรับขอพรเท่านั้นแต่ถ้าใครมาขอไว้แบบเป็นร้อยๆพวงอะไรอย่างนี้นะครับก็มาซื้อแล้วก็มาต่อราคากันเองครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราซื้อพวงมะลิเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลุยต่อครับเดี๋ยวพาไปไหว้พระข้างบน โอเคเราขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อกี้พี่นุก็ซื้อดอกมะลิมาแล้วด้วยเดี๋ยวไป ไหว้พระหลวงพ่อขอพรกันสักนิดนึงนะครับเป็นเรื่องที่ดีด้วยก่อนที่เราจะเดินทางไกลนะครับ ไป โอเคก็ไหว้พระกันเรียบร้อยนะครับแล้วก็คลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับวันนี้ก็ได้มาลองขับขึ้นเนินอะไรเงี้ยก็โอเคเนาะมันก็พอใช้ได้ครับเดี๋ยวก็เจอกันอีกทีใน EP ต่อไปก็คือวันที่เราจะเดินทางไปที่แม่ฮ่องสอนนะครับตอนนี้พี่แน่ก็ส่งรูปสาวๆมาให้ดูอีกนะครับอีก2คนนะครับอยากให้พี่นุ๊กเนี่ยไปให้ได้เลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเจอกันแล้วระหว่างทางเราจะเจออะไรบ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับไปเดี๋ยววันนี้กลับบ้านก่อนครับ เราจะเดินทางกันแล้วนะครับกับสกูตเตอร์ของเรานะครับ ไปไหนครับ ไปกี่คนครับเนี่ย คือตอนนี้มันวิ่งได้เนี่ยวิ่งแค่18 19นะครับเพราะว่าแบตมันเหลือก้อนเดียวแล้วก็บ้านคนก็ไม่มีด้วยนะครับกลางป่ากลางเขานะครับ